คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคมาก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้มาถึง 13,000 เลยนะเดี๋ยวเรามายิงต่อในห้องมังกรทองเลยดีกว่านะครับผมแต่ว่าเหมือนเดิมนะครับผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับก็น่าจะปล่อยให้มันผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมเพราะว่าอ่ะไอปลาปีศาจเนี่ยอันนี้น่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะผมของห้องพิเศษห้องนี้เนาะก็เดี๋ยวปล่อยไหลไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันในห้องมังกรทองนะครับ โอเครอสักครู่เนาะอ่ะโอเคนี่ไงใกล้จบแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งนะ อย่างนี่ไงมาแล้วครับผม ไปลุยกันเลยครับผมคลิปนี้ มังกรทองด้วยอยากยิง20มังกรทองมานานแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับมา ลองเลยลองเลยลองเลย มาดิมาดิมาดิ มาหน่อยดิมาหน่อยดิอยากงกงกมาหน่อยดู โอ้โหไม่เข้าสักทีว่ะ โอเคยิงเอ็มเพิ่มพอยต์ด้วยครับผมอย่าลืมนะ โอ้โหเฮียไม่เข้าเว้ย โอเคผมยิง30เลยดีกว่าวะทุกคนเอ้า30มาว่ะมังกรทองโอเคไป จัดหนักเลยครับแบบนี้ สวยงามมากลูกมาเท่าไหร่5,000 5,000ก็10,000กันดิ5,000 10,000ป่ะใช่ไหม ใช่ไหมเอาไป6,750เอา ยังไงวะเนี่ยเอา10,000โอเค10,000ครับเอ้ยเดี๋ยว 12,000เหรอจริงปะเนี่ย14,000ว่ะเฮ้ย เอามังกรทองให้มา14,000เป็น20,000เลยนะครับตอนนี้ เฮียยิง30ถูกเวลาเฉย เอาดี นี่ไงมาอีกแล้วครับผม30ถูกเวลาครับกับมังกรทอง โอเคไหนดูดิมีอีกไหม มาขอหนักๆอีกรอบดิได้ไหร่2,200เอ๊ะ2,200เหรอ2,200น้อยเปล่าวะนั่นไง4,500อุ้ยอันนี้น้อยไปหน่อยนะ ไปลุยต่อเลยครับผม เฮียผมว่าเดี๋ยวแม่งน่าจะต้องเตะผมอีกสักพักแล้วล่ะตอนนี้บวกมา20,000แล้วนะครับ โอเคโอเคโอเคไป มาราชาหน่อยดิ ทางนั้นอ่ะ โอเคราชาได้อยู่ ลองสับยิงกับมังกรทองก็ไม่ค่อยได้ว่ะทุกคนเชี่ยผมลดเหลือ18,000แล้วเนี่ยว่าท่าไม่ค่อยดีแล้วตรงนี้ เอาไงดีอะจบคลิปเลยไหมอะพอถือว่าได้แล้วนะจริงๆได้มา20,000นะผมก็ถือว่าเยอะคือมันเกินคาดผมไปแล้วอะตอนเนี้ย ดูดีมันให้ยังไงแบบให้มา40คูณ40เองอะ มาไหนมาไหมไม่น่าเข้าว่ะโอเค ยิงไม่ถึงด้วย โอเคได้ฉลามมาผมอุ้ยแถมได้วงล้ออีกรอบนึงโอเคไป ขอยดีขอยดีขอยดี มาไหมอู้70เฮียคูณเยอะอยู่นะ2,100โอเคสวยงามมาก ไปต่อยสักนิดนึงแล้วกันว่าลองยิงสัก50เลยดิ มาคูณ50เลยครับผม มานี่ไง2,500โอเค มังกรทองไม่น่าให้แล้วโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนวันนี้เราก็ได้นะครับผมมาที่ 20,000นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากห้องมังกรทองนะครับผมน่าจะสุดท้ายละเดี๋ยวผมว่าผมไปเริ่มใหม่ดีกว่าว่าทุกคนถ้าเกิดเล่นต่อมากกว่านี้เนี่ยผมว่าเกมน่าจะดูดแล้วนะครับเพราะนั้นก็เอาคนนี้แล้วกันนะทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่ 20,000นะครับผมจาก Fishing War เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าสวยงามมากแล้วผมคลิปนี้งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย